สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพลที่ Channel Pon TripleP อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เป็นวันเริ่มแรกของงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ในรอบ Public ให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ารับชม ซึ่งผมอยากจะมานำเสนอคอนเทนต์พาดู ห้า รถไฟฟ้าที่น่าสนใจ และมันยังไม่มีวางขายในประเทศไทยให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ขอเริ่มที่รุ่นแรก Hyundai Ioniq หก รถซีดาน สี่ ประตูจากแดนกิมจิ มากับดีไซน์รูปทรงที่เน้น แอโรไดนามิก ด้วยค่า ซี ดี ต่ำเพียงแค่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เท่านั้น ในตัวรุ่น Long Range จะมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อแล้วก็ สี่ ล้อ ซึ่งตัวขับเคลื่อน สอง ล้อหลังครับ มันก็จะมีมอเตอร์เพียงแค่ตัวเดียว ให้กำลัง สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า เคลมวิ่งได้ หกร้อยสิบสี่ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วนรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ก็จะมีมอเตอร์ สอง ตัวที่วางอยู่ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ให้กำลังครับอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า แรงม้า วิ่งได้ ห้าร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร โดยในทั้งสองรุ่น Long Range นี้จะใช้แบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาว ต่อกันที่ Neta S รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ ประตู ซีดาน แล้วก็มีรูปลักษณ์ที่ดูคล้ายๆกับรถซุปเปอร์คาร์อยู่ครับ ด้วยการที่มันใช้ประตูคู่หน้าแบบเปิดปีกนก ซึ่งรุ่นที่นำมาโชว์ในงานนี้ครับ จะเป็นรุ่น Special จะมากับมอเตอร์ สอง ตัวที่ล้อหน้าล้อหลัง ทำให้มันเป็นรถขับเคลื่อน สี่ ล้อ ให้กำลังสูงถึง สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้า มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เพียงแค่ สามจุดเก้า วินาทีเท่านั้น และแบตเตอรี่ถือว่าลูกใหญ่พอสมควรเลยอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์อาว เคลมว่าวิ่งได้ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขยับมาที่ตัว บี วาย ดี Seal คันนี้ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่ดูจะเป็นคู่ต่อกรในคลาสเดียวกันกับตัว Neta S มีรุ่น Standard ขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง วิ่งได้ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี จากแบตขนาด หกสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์อาว แล้วก็รุ่น Long Range ครับ ก็จะแรงขึ้นแล้วก็ขยับความจุแบตขึ้นมาเป็นที่ แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลขึ้นมาถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร ขณะที่รุ่น Performance จะเป็นแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อจากมอเตอร์ทั้ง สอง ตัว ให้กำลังสูงถึง ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า ทำอัตราเร่งได้ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ในเวลาแค่ สามจุดแปด วินาทีเท่านั้น จากแบตขนาด แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์อาว เท่ากับตัว Long Range และเคลมว่าวิ่งได้ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร คันต่อมาครับ Ora Grand Cat ต่อยอดเจ้าแมวเหมียวนิสัยดีในร่างของ สี่ ประตู แล้วก็มากับท้ายลาดคูเป้ ดูแล้วครับแอบคล้ายๆรถเบนเล่อยู่ เห็นหน้าตาน่ารักแบบนี้แต่ก็แรงเอาเรื่องนะครับ ด้วยมอเตอร์ สอง ตัว ให้แรงม้าออกมาอยู่ที่ สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิด หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งก็ถือว่าจัดจ้านใช้ได้เลย ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใน สี่จุดสาม วินาที แล้วก็แบตเตอรี่เขาเคลมว่าวิ่งได้ระยะทางไกลสุด ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และปิดท้ายที่คันนี้ครับก็คือ Kia อี วี หก จี ที อีกหนึ่งรถไฟฟ้าจากแดนกิมจิ มันถือว่าเป็นรถทรงพลังที่สุดในทั้งหมด ห้า คันที่เราได้นำเสนอมานี้ครับ ด้วยการที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ สอง ตัว ทำให้มันขับเคลื่อน สี่ ล้อ และส่งกำลังมากถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า กับแรงบิด เจ็ดร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ในเวลาแค่ สามจุดห้า วินาที top speed นี่มากถึง สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ กับการจัด ห้า อันดับรถ อี วี Car ที่น่าสนใจ และย้ำว่ายังไม่มีการประกาศขายในไทยณตอนนี้ สำหรับคลิปต่อไปครับ ผมจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไงก็ฝากติดตามที่ Channel Pon TripleP นี้ไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ